เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยนะครับสำหรับ Apple Intelligence แต่เปิดตัวปุ๊บก็เจองานเข้าปั๊บเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคดีความที่บอกเลยว่าอาจจะสะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ เลยก็ได้ครับ
เอ๊ะแล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าเขาสอนให้ เอ ไอ คิดกันยังไง คำตอบของคำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะว่าการจะเทรน เอ ไอ เนี่ยนะ มันต้องใช้ข้อมูลแบบมหาศาล แล้วคำถามสำคัญมันก็เลยตามมาว่า แล้วข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ
และนี่แหละครับคือประเด็น มีคนกล่าวหาว่า Apple แอบไปใช้ห้องสมุดเถื่อน ที่มีหนังสือเป็นพันๆเล่มเลยนะ เอามาใช้เทรน เอ ไอ ของตัวเอง
โอเค งั้นเรามาลงลึกกันหน่อยดีกว่าว่าคดีนี้มันเป็นมายังไง คือต้องบอกว่าการฟ้องร้องครั้งนี้เนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่ Apple Intelligence แบบเต็มๆเลยครับ คนที่ฟ้อง Apple เนี่ยนะครับ ก็คือคุณซูซาน่า มาติเนส คอนเด กับคุณสตีเฟน แมกนิก ทั้งสองคนเป็นนักประสาทวิทยา แล้วข้อหาหลักที่เขาฟ้องเลยก็คือ จงใจละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งซึ่งหน้าเลย ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การพูดถึงข้อมูลลอยๆนะครับ แต่เขาระบุมาชัดๆเลยว่า เป็นหนังสือสองเล่มนี้แหละ ที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในคดีนี้ คำถามก็คือแล้ว Apple ไปเอาหนังสือที่มีลิขสิทธิ์พวกนี้มาจากไหนกันล่ะ นี่แหละครับที่มาของคำว่าห้องสมุดเงา หรือ Shadow Library ที่เขาอ้างถึง ไอ้คำว่าห้องสมุดเงาหรือ Shadow Library เนี่ยนะ ให้เรานึกภาพตามง่ายๆ มันก็คือแหล่งรวมหนังสือเถื่อนออนไลน์ขนาดใหญ่นั่นเลยครับ มีทั้งหนังสือมีทั้งบทความเพียบเลย แต่ทั้งหมดคือของเถื่อนไม่ได้รับอนุญาต ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือฝั่งโจทก์เขาอ้างว่า Apple เนี่ยเอาหนังสือจากห้องสมุดเถื่อนพวกเนี้ยไปใช้เทรน เอ ไอ แบบหน้าตาเฉยเลย คือไม่ขออนุญาตแล้วก็ไม่จ่ายเงินสักบาท แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของ Apple นะครับ ไม่ใช่เลย นี่เป็นคดีที่ สอง แล้วนะที่ Apple โดนฟ้องเรื่องข้อมูลที่เอามาเทรน เอ ไอ เนี่ย โอเค ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่า เพราะว่าปัญหานี้เอาจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ Apple เจ้าเดียวนะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ใช่แค่ Apple หรอกครับที่โดนฟ้อง ทั้ง OpenAI เจ้าของ จี พี ที ทั้ง Microsoft แล้วก็ Meta เจ้าของ Facebook Instagram เนี่ย โดนฟ้องเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลย
เรื่องทั้งหมดนี้มันเลยพาเรามาถึงจุดที่เป็นหัวใจสำคัญของวงการ เอ ไอ ตอนนี้เลย นั่นก็คือความขัดแย้งที่ว่าอนาคตของการเทรน เอ ไอ เนี่ย มันควรจะเป็นไปในทิศทางไหน
มันเหมือนกับเป็นศึกสองขั้วเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือพวกบริษัทเทคที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าอยากให้ เอ ไอ เก่งๆ เนี่ย มันก็ต้องใช้ข้อมูลเยอะๆ เป็นธรรมดาเพื่อพัฒนานวัตกรรม แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของคนสร้างสรรค์ผลงาน ที่เขาก็บอกว่า แล้วผลงานของฉันล่ะ ทรัพย์สินทางปัญญาของฉัน ใครจะใช้ก็ต้องขออนุญาต ต้องจ่ายค่าตอบแทนสิ มันเป็นสิทธิ์ของเขานะ
สุดท้ายมันก็เลยเป็นคำถามใหญ่ที่ทิ้งเอาไว้ให้คิดกันต่อครับว่า แล้วเราจะหาจุดสมดุลระหว่าง สอง เรื่องนี้ได้ยังไง เส้นแบ่งที่ว่าเนี่ยระหว่างนวัตกรรมกับการคุ้มครองสิทธิ์ของคนสร้างงาน มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่